Oh, Billy Brown had lived an ordinary life. Two kids, a dog, and then the cautionary wife.
แต่งหน้าแบบเกาหลี
While it was all going according to plan, then Billy Brown fell in love with another man.
ขั้นตอนต่อไปที่มิกกี้เชื่อว่าสำคัญที่สุดเหมือนกันไม่แพ้กับการดูแลจมูกในการแต่งหน้าก็คือการดูแลคิ้วเคสอ่าเป็นดินสอเขียนคิ้วที่มีสองด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นพู่กันอย่างเงี้ยนะ เราจะไม่ใช้ มิกกี้ชอบใช้ด้านนี้ ด้านที่เป็นแท่งชอล์กอ่าเราก็จะเขียนคิ้วนะคะ มิกกี้เนี่ยจะชอบเขียนคิ้วสาหร่ายก็คือเขียนคิ้วเป็นชิ้นๆหนาๆ เพราะว่ามันจะช่วยลดอายุของเราลงได้ด้วยนะ จริงๆนะทำให้หน้าเราดูเด็กลง เห็นไหมคิ้วค่ะ ชอบเขียนคิ้วตรงๆค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาสอนเขียนคิ้วดีกว่า หลังจากที่เราเขียนคิ้วสาหร่ายเสร็จนะคะ ดินสอนี้มันจะเป็นธรรมชาติมากเลยนะ อ่า คิ้วสาหร่ายของเราเสร็จแล้วนะคะ ใช้ด้านนี้ปัดตรงหางนิดนึงก็ได้ เพื่อให้หางคมๆแหลมๆหน่อย อ่า เสร็จแล้วนะคะ มิกกี้ก็จะใช้แปรงนี้ของ Skinfood เหมือนกันซื้อมา ที่จริงยังไม่ควรจะใช้แปรงนี้หรอก แต่ว่าเราติดของเราไง แล้วก็จะใช้ Naked ทู ค่ะ สี Naked ตัวนี้นะคะ สี เอ่อ สี อ๋อ ไม่ใช่เมื่อกี้ชีบัก สีนี้ต่างหาก Naked นะคะ แดบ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 ตรงหัวคิ้วนิดนึง เพื่อไม่ให้มันดูแบบตั้งใจเกินไปนะคะ ให้คิ้วดูฟุ้งๆตรงหัวนิดนึง และนี่ค่ะขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการไล่ลงมาเลย ที่จมูกนะคะ เป็นการ create สันจมูก นี้เลยนะ แล้วก็สร้างปีกจมูกสวยๆให้ตัวเอง อ่า วันนี้แต่งหน้าเน้นธรรมชาตินะคะ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเยอะนี่ต้องเอียงนิดนึง นะจะเริ่มเห็นว่าแบบเป็นสันออกมา แต่ว่าถ้าเป็นแต่งเพื่อที่จะเอามาถ่ายรูปเงี้ย เพื่อนๆก็จะเห็นผ่านกล้องเนี้ยชัดหน่อย อันนี้แต่งไปเรียนใช่ไหม เราก็ไม่เยอะมาก Create some จมูกด้วยสี Naked นะคะ จาก palette Naked เฉยๆ ไม่ใช่ Naked ทู เมื่อกี้เผลอพูด Naked ทู ไปปะเออ คืออยากได้มากจน <laughs> นี่เห็นไหมเริ่มจะมีรอยหน่อยนึงแล้ว เพราะว่าคอนซีลเลอร์ของเราที่ลงไว้อย่างบางเบาเนี่ยมันหลุดออก ก็ต้องแต้มด้วยตัวนี้ค่ะ เมื่อกี้ใช้ Skin Imitation ตบทับเพื่อกลบรอยสิว เอาให้เนียนสุดๆไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจมูกเราจะไม่สวยนะ มิกกี้ก็ใช้ที่ดัดขนตากับใช้ Volume Express ขนตาเนี่ยฝึกดัดเองไว้บ้างก็ได้นะ เพราะบางทีเอาไปให้ช่างแต่งหน้า ช่างบางคนเขาไม่กล้าดัดให้ เพราะว่าดัดไม่ดีเนี่ยมีบางคนหลุดมาเป็นแผงแล้วก็มีนะ เขาเล่าให้มิกฟัง แล้วก็จะตัด เออ เขาบอกหน่อย ไอ้พวกที่ชอบทำเงี้ย เงี้ยอย่าทำนะคะ มันจะทำให้มาสคาร่าของคุณอะแข็งง่ายมากเลย เหมือนเป็นการอัดลมเข้าไปให้ใช้ ให้ใช้แบบทำอย่างนี้เอา ตบตบตบอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมานะ แล้วก็ปัดส่วน <coughs> ปัดส่วนที่ไม่ต้องการออก เห็นไหมคะ ขนตาก็จะโดดเด้งสามมิติขึ้นมา ที่จะใช้ Nars อันนี้สี Desired อ่า นะคะ สีนี้นะคะ ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะในการใช้ Nars เพราะว่า สีมันเข้มจี๊ด เวลาปัดก็ยิ้มยิ้ม แล้วก็ทาตรงกลมๆ ให้เหมือนกับยิ้มอยู่กลางแดด แล้วหน้าโดนแดดเผาก็เลยเป็นสีประมาณนี้ มันก็จะแบบนะ ให้ความรู้สึกสาวผิวสุขภาพดี อย่าปัดเยอะพอละ เพราะว่ามันแดงมาก ใช้แป้งตัวนี้นะคะ มันแตกแล้วอะ ขอแอบเปิดแล้วกัน อี ทู ดี บี บี something something เนี่ยซื้อไว้นานละ ตบอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันให้ความกระจ่างใสจนแบบ จนรักเลยอะ ทาแล้วหน้าจะเหมือนผ่องๆ เหมือนสาวเกาหลี ใครชอบลุค dewy ลุคแบบมันๆนิดนึงเนี่ยนะ เหมาะมาก ส่วนสำหรับใครที่ชอบ shimmer นิดๆ เมื่อกี้ใช้ My Wish Cheek นะคะ ข้างในหมดแล้วไม่รู้จะโชว์ยังไง ก็เหมือนเป็นไฮไลท์ให้กับหน้าอีกหน่อยนึง จะได้กลมกลืน อ๋อ คราวนี้เทคนิคส่วนตัวที่ทำให้ดูตาโตมากๆของมิกกี้นะคะ ก็คือการใช้ Naked ทู เนี่ยนะคะ ที่จริงไม่ต้อง Naked ทู หรอกอะไรก็ได้ ใช้สี Naked นะ ทาตรงนี้ ทาก่อน อืม create ถุงใต้ตาแบบปลอมๆ แบบเกาหลี อือฮึ เสร็จปุ๊บนะคะ เราใช้สี half baked ปัดตรงเฉพาะตรงหัวตา อ่า ให้มีประกายวิ้งวิ้งออกมา เหมือนกับมีน้ำตาคลออยู่ตลอดเวลา เฉพาะตรงหัวตาเนาะ หางตาหน่อยนึงอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ นั่นแหละ วิธีของมิก และถ้าจะให้หน้าดูใสหนักกว่าเดิมนะ ใช้ตัวนี้ตัวเดิมเลย Skin Imitation ตบลงไปบนเปลือกตาค่ะ เบาๆ ให้หนังตาเนี่ยดูขาวแล้วบริ้งแล้วก็มันๆนิดๆ เด่นที่สุดบนหน้านะคะ หน้าก็จะดูใสขึ้นเหมือนคนแบบไม่ได้แต่งหน้า แต่สวยอะ เหมือนเกาหลีอะ ห้องเรามันแสง เดี๋ยวนะ ติ้ง โอเคขึ้นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ การแต่งหน้าให้ดูใสๆนะจ๊ะ ที่เหลือก็เหลือแค่อะไรล่ะ ทำผงทำผมไปสิ นะ แล้วเราก็จะสวยงาม อันนี้ไปดัดมา เดี๋ยวอาจจะต้องไปดัดอีกรอบแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมร้านดัดผมของมิกกี้นะคะ ร้านเดียวกับพี่ก้อยรัชวิน ดัดผมสวยมากเลยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Enjoy your day.